เส้นทางที่จะไปชัยภูมิ ผ่านอำเภอมัญจาคีรีนะครับ คือจุดนี้คือมาจากมัญจาคีรี ขณะที่ฝนก็เริ่มตั้งเค้ามาอีกแล้ว ตอนนี้รัศมีของพายุน่าจะเข้ามาในขอนแก่นแล้ว ให้น้ำไหลออกมา เนี่ย อัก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 เลย ครึ้มเลย ครึ้ม พายุฝนยังไม่พ้นอีสาน ยังมีอยู่ โอ้ ดูเมฆมันดิ โอ้ น้ำเยอะนั่นน่ะ นั่นน่ะ ก้อนนั้นน้ำเยอะนั่นน่ะ เส้นทางที่จะไปชัยภูมิ ไปแก้งคร้อ ไปตัวเมืองชัยภูมิ ไปโคกโพธิ์ชัย ตอนนี้เมฆปกคลุมครึ้มไปหมดแล้วนะครับ ในภาคอีสาน เพราะว่ารัศมีของพายุตอนนี้ก็น่าจะยังอยู่แถวบริเวณร้อยเอ็ด ขอนแก่นนะครับ แล้วก็จะเข้าชัยภูมิ เพราะว่าเมื่อช่วงเช้าอยู่ยโสธร